สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รวมพลังสื่อมวลชน ขอเชิญทอดผ้าป่าสามัคคี วันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม 2567 สมทบทุนสร้างเจดีย์ 5 ยอด บนวิหารพุทธคยาจำลอง 1 ใน 4 สังเวชนียสถาน ณ วัดฉัททันต์สนาน หมู่ที่ 1 ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชา ใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ โดยพลเอกเกรียงไกร ศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภา ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ พลตำรวจโทพัฒนวุฒิ อังคณาวิน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ประธานกรรมการสำหรับรองประธานกรรมการอุปถัมภ์ นายชัยยง มณีรุ่งสกุล นายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทย นายเฉลียวคงตุก นายหัวใส อดีตบรรณาธิการคมชัดลึก กรรมการมูลนิธิร่วมพัฒนาภาคใต้ และรองประธานสมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้ ประธานเครือข่ายสื่อมวลชน นางสุชาดา พันนรา นายกเทศบาลเมืองสุไหงโกลก นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย นายเชษฐา พีเชียวตง ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์เดลิมิเรอร์ คุณประเสริฐ ศรีสืบ อดีตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์คมชัดลึก นายพงศักดิ์ พรหมสัง ประธานสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณรัตยา กอบสิริการ รองเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ดร.สุทธิพร ขนอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 พันเอกสิทธิชัย บำรุงเขต ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 นายกิจจา จันทศิโร ประธานพุทธสมาคม 4 จังหวัดภาคใต้ นางสาวละไม้ มานะการ ประธานเครือข่ายพุทธสันติภาพ นายสัญญา วัชรพันธ์ ประธานนักคดีภาคใต้ คุณสุพจน์ มณีรัตนโชติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส คุณกาหลง แดงสุวรรณ นายกอบต.พร่อน คุณคณินทองเอียด รองผอ.กศน.สระแก้ว สามารถร่วมบุญโอนเงินเข้าบัญชี กองทุนก่อสร้างสังเวชนียสถาน 4 ธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 905 054 9381 นายประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ กรรมการผู้ประสานงานประชาสัมพันธ์